เหตุเกิดจากอยากกินผัดดอกกระหล่ำใส่กากหมูเจียวค่ะ วันนี้ก็เลย request ให้ป้าช่วยผัดให้กินค่ะ ป้าก็ไม่รีรอรีบหั่นมันแข็งลงกระทะให้เลยค่ะ ก็จะเห็นป้าเติมน้ำลงไปในกระทะด้วยนะคะ เคล็ดลับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันกระเด็นค่ะ เจียวกากหมูเสร็จแล้วนะคะ ก็มาผัดพริกกระเทียมค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ <laughs> ทั้งผัดไปจามไปเลยค่ะ เราก็จะใส่ดอกกระหล่ำลงไปแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ก็จะใส่น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามใจชอบเลย เมนูนี้จะเป็นเมนูที่เราทานบ่อยๆ ตอนที่เราทำงานอยู่ที่สวนกล้วยไม้ที่นครปฐมอะค่ะ จะมี เอ่อ พี่ๆ ป้าๆ คนงานที่อยู่ในสวนนะคะ ผัดมาให้ทานทุกวันเลย เราก็เลยรู้สึกคิดถึงเมนูนี้อะค่ะ ผัดเสร็จแล้วเราก็จะใส่กากหมูเจียวลงไปนะคะ แล้วก็คนคลุกๆๆให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ทานได้เลยกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ